เพราะเกษตรกรรมคือรากฐานสำคัญของประเทศไทย ชวนน้องๆมาเปิดมุมมองด้านการเกษตรรูปแบบใหม่ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ในงาน Open House สองพันยี่สิบหก Architect Next Gen เกษตรนวัตกรรมรุ่นใหม่ก้าวไกลระดับโลก โดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พบกับการแนะแนวหลักสูตรและเส้นทางในอนาคต โดยคณาจารย์และพี่ๆ ที่ยกทัพมากันอย่างเต็มพิกัด ใจฟูไปกับกิจกรรมน่ารักน่ารักอาทิ Mini Plant Factory โลกใต้น้ำสุดตื่นตา กิจกรรมเวิร์กช็อป อาหารนวัตกรรม การทดลองรีดนมโคเทียม ให้อาหารสัตว์ และอื่นๆอีกมากมาย งานนี้รับรองจึ้งทึ่งสนุกแน่นอน ปักหมุดด่วนๆ แล้วมาเจอกันได้เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ ลานสนามหญ้า หน้าจุดลงทะเบียน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลอง หก จังหวัดปทุมธานี นวัตกรรมเกษตรสร้างชาติ คณะเทคโนโลยีการเกษตรสร้างนวัตกร